วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารศูนย์ความเป็นเลิศสิ่งทอผ้าไหมรองศาสตราจิรพันธ์ ห้วยแสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มอบหมายให้นายเกริกไกรนรพาน รองคณบดีงานบริหารและวางแผนคณะศิลปศาสตร์ เป็นประธานเปิดโครงการผลิตผลิตภัณฑ์ศูนย์ความเป็นเลิศด้านสิ่งทอพื้นบ้านแพรวากาฬสินธุ์ประจำปีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการย่อยอบรมเชิงปฏิบัติการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนากี่ทอผ้าให้เป็นกี่ร่วมสมัยมีอาจารย์ภัคคิป ไกรโสดา ผู้รับผิดชอบโครงการกล่าวรายงานและผู้เข้าร่วมอบรมโครงการจำนวน สี่สิบ คน โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โกศลเรืองแสงเป็นวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับรู้ด้านการปฏิบัติการ ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์และวิธีการสร้างกี่ทอผ้าและด้านการปฏิบัติการการทอผ้าและวิธีการบำรุงรักษากี่ทอผ้าสมัยใหม่เพื่อนำไปประยุกต์และการต่อยอดการออกแบบลวดลายร่วมไปถึงผลิตภัณฑ์สิ่งทอในท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ต่อไป